สวัสดีครับ ครัวบ้านนอกคนบ้านๆวันนี้มาทำเมนูผัดกะเพราครับ แต่ไม่ใช่ผัดกะเพราหมู ผัดกะเพราไก่ที่เราเคยทำประจำนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเป็นผัดกะเพราปลาทับทิมทอด เห็นเป็นเมนูง่ายๆ แบบนี้สามารถขึ้นโต๊ะร้านอาหารได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมๆกันครับผม อันดับแรกครับเราก็มาทอดปลากันก่อนเลยครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนจัดครับ ใช้ไฟปานกลาง พอน้ำมันร้อนจัดแล้วก็ใส่ปลาลงทอดได้เลยนะครับ ก่อนจะใส่ปลาลงทอดนะครับ ใช้กระดาษทิชชู่ซับเนื้อปลานะครับ ให้แห้งหมาดก่อนนะครับ ใส่ลงไปทอดแล้วจะทำให้น้ำมันไม่กระเด็น แล้วก็ทอดง่ายไม่ติดกระทะด้วยนะครับ วันนี้ใช้เป็นปลาทับทิมนะครับ หั่นเป็นชิ้นตัวค่อนข้างโตเลยครับ ใส่ปลาลงไปทอดแล้วใจเย็นๆนะครับ ผมไม่ต้องรีบกลับนะครับ รอให้ด้านล่างเหลืองร่อนก่อนนะครับ ถึงจะกลับได้นะครับผม ใช้เวลาทอดสักพักหนึ่งครับ ด้านล่างของปลาก็จะเหลืองร่อนแบบนี้นะครับ ก็จะกลับง่ายเลยนะครับ ผมไม่ติดกระทะแม้แต่นิดเดียวนะครับ จากนั้นก็กลับได้เลยครับผม พอปลาของเราสีเหลืองทองกรอบสวยทั้งสองด้านแล้วก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้ก่อนได้เลยครับ เสร็จแล้วก็จะได้ปลาทับทิมชิ้นสวยๆเหลืองกรอบสีทองสวยน่าทานมากๆเลยนะครับผมไม่ติดกระทะแม้แต่นิดเดียวนะครับ เสร็จแล้วก็มาตำกระเทียมกับพริกกันครับผมกระเทียมเราใช้เป็นกระเทียมไทย2หัวครับพริกแดงจินดาประมาณ13เม็ดนะครับผมใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยยังไงก็ลดหรือเพิ่มตามความชอบนะครับ เอาละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาลงมือผัดกันได้เลยครับน้ำมันพืชใส่เล็กน้อยครับแล้วนำพริกกับกระเทียมที่เราตำรวมกันมาผัดให้หอมก่อนนะครับ ผัดจนพริกกระเทียมหอมแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปกะให้พอดีนะครับใครชอบน้ำมากน้ำน้อยยังไงก็ใส่ลงไปตามใจชอบของเรานะครับเราจะทำน้ำผัดก่อนนะครับผมแล้วก็ใส่ปลาทีหลังนะครับ เครื่องปรุงครับก็จะมีน้ำมันหอยนะครับผมใส่ลงไปประมาณ1ช้อน หรือว่า 1-2 ช้อนนะครับ ต่อไปก็เป็นซีอิ๊วขาวประมาณ1ช้อนครับผม น้ำปลาครับประมาณครึ่งช้อนพอนะครับไม่ต้องเยอะเราไม่เน้นเค็มนะครับผัดกะเพราเราจะไม่เน้นเค็มเลยนะครับถ้าเค็มแล้วก็จะแก้ยากนะครับผม ถ้าใครชอบผัดกะเพราออกสีเข้มสีสวยน่าทานก็ใส่ซีอิ๊วดำหวานเพิ่มลงไปประมาณสักครึ่งช้อนนะครับผมสีจะได้เข้มสวยน่าทานมากขึ้นนะครับ ตัดหวานนิดนึงครับด้วยน้ำตาลทรายขาวสัก ครึ่งช้อนชานะครับผมใครชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยใครชอบหวานมากหน่อยก็ใส่มากหน่อยได้ตามความชอบของเรานะครับ ก็ปรุงรสชาติให้ได้ตามต้องการของเรานะครับชิมก่อนก็ได้นะครับผม จากนั้นครับก็ใส่ปลาทับทิมทอดลงไปผัดรวมกันได้เลยนะครับ จากนั้นก็ใส่ใบกะเพราลงไปได้เลยครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยพริกอ่อนนะครับเป็นพริกชี้ฟ้าสีเขียวหรือว่าใครชอบสีแดงก็ใส่ลงไปได้นะครับอันนี้ผมใส่สีเขียวเพราะว่าพริกที่เราตำนะครับก็เป็นสีแดงอยู่แล้วเนาะก็เลยใส่สีเขียวให้ตัดกันสวยงามน่าทานขึ้นไปอีกครับ เอาละครับก็เสร็จแล้วครับผมก็ผัดแบบง่ายๆเนาะผัดกะเพราปลาทับทิมทอดนะครับผมอร่อยหอมๆครับสีสันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับผมรสชาติกลมกล่อมแน่นอนครับ มาแล้วครับผมปลาทับทิมผัดกะเพราเสร็จใหม่ๆร้อนๆคดข้าวสวยเตรียมรอเอาไว้ได้เลยนะครับสีสันเนี่ยน่าทานสุดๆกลิ่นเนี่ยหอมมากๆใครที่เบื่อหมูเบื่อไก่ผัดกะเพราแล้วจะหันมาทำปลาทับทิมผัดกะเพราดูบ้างก็ไม่เห็นจะแปลกนะครับผมทำเป็นเล่นไปเห็นเมนูแบบง่ายๆแบบนี้สามารถขึ้นโต๊ะร้านอาหารได้เลยนะครับผมเอาละครับวันนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดหัวใจคนละ1ดวงคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันวันนี้โชคดีมีความสุขนะครับทุกท่านสวัสดีครับ